อ่า
ตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Latte Coffee House ครับ
การตกแต่งของร้านนี้นะครับพี่เป็นออกสไตล์แบบยุโรปยุโรปแต่ว่าไม่ใช่ยุโรปธรรมดายุโรป
อืม
luxury
เจ้า
อ่านึกภาพออกไหมแบบหรูๆอ่ะ
ก็จะหรูหราหรูหราหน่อยอืมแต่ที่นี่นะครับเขาแบ่งเป็นสองโซนข้างในนะครับเป็นแอร์เย็นๆ
อ่า อ่า
ข้างนอกเป็นแบบ
ครับ
open air ครับผมแต่วันนี้เราขอนั่งกันแบบสไตล์ชิลๆ
อืม
ท่ามกลางธรรมชาติอ่ะครับ
โอ
นี่
้ย
อันนี้เป็นลาเต้ร้อนค่ะ อันนี้เป็นบูคาราโซ
อ๋อ อันนี้ signature ของที่ร้านเลยใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม หวานแล้วนะแต่ว่าอยากได้ความหวานมากกว่านี้ได้ไหมครับ
อืม
ได้ค่ะ
แต่ว่าพี่ขอเติมเป็นน้องได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ย
อ่า
แต่หนูมีอะไรมาเติมความหวานให้พี่นะคะ
อันแน่
อ่า
อะไรครับ
อะไรครับ
นี่เลยค่ะ
Teapot
Teapot ใช่ค่ะ
มี teapot แบบหลอดบีบให้ด้วยบีบความหอมมันอร่อยเข้ากันทุกเมนูครับ
อ่า อ่า
ที่สำคัญมันหวานมากกว่าเดิมเพราะว่ามีน้องเขาเติมให้
โอ้ย
ถ้าคุณผู้ชมมาถึงเมืองจันทร์แล้วอยากได้ที่ชิลๆ แวะพักเช็คอินถ่ายรูปเก๋ๆ Latte Coffee House เป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมแนะนำว่าไม่ควรพลาดครับ เพราะนอกจากการแต่งร้านที่ดูมีสไตล์แล้ว ไฮไลท์สุดพีคอยู่ที่บรรยากาศของแม่น้ำจันทบุรีนี่แหละครับ และเมนูอาหารรวมถึงของหวานของที่นี่ก็มีให้เลือกอย่างหลากหลาย ส่วนความอร่อยไม่ต้องพูดถึง ผมนี่ยอมน้ำหนักขึ้นหนึ่งวันเลยล่ะครับ ใครอยากจะมาชมชิลบรรยากาศของ Latte Coffee House เขารอต้อนรับคุณทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้า ยาวไปจนถึงเที่ยงคืนเลยทีเดียว
ร้านนมหกดอนเมืองจันทบุรี บิงซูเจ้าแรกของเมืองจันทร์มีครบทั้งของหวานและของคาวในราคาย่อมเยา ทั้งโอวัลตินภูเขาไฟ เมลอน บิงซู สปาเกตตี้ ไก่คาราเกะ ร้านอยู่ข้างโรงเรียนเบญจมราชูทิศ ฝั่งสะพานลอย ติดร้านสักคัลเลอร์แลบ ร้านเปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ ตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึง สามทุ่มครึ่ง โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า ห้า หก เจ็ด พิเศษโปรโมชั่นดีๆจากร้านนมหกดอนเมืองสาขาจันทบุรี เพียงแค่บอกว่ามาจาก My Cable ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรีจัดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ ประชาชนเห็นด้วยกับการพกใบขับขี่ดิจิตอลแทนฉบับจริงขณะที่ขนส่งจังหวัดเร่งประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในข่าว My News สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทุกเรื่องที่คุณต้องรู้ทุกเรื่องที่คุณต้องฟังข่าวสารเมืองจันทร์นะครับในรอบหนึ่งวันเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้อยู่กับกระผมอภิวัฒน์ทิวคู่รับหน้าที่นำข่าวรอบวันของทางจังหวัดจันทบุรีมาบอกต่อกันนะครับเรามาเริ่มต้นที่ข่าวแรกของเราวันนี้นะครับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรีจัดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์เพิ่มพูนความรู้และพัฒนาศักยภาพทักษะการประชาสัมพันธ์เชิงรุก สี่จุดศูนย์ ครับ วันนี้นะครับห้องบรรณีทิพย์โรงแรมนิวเทเวอร์จังหวัดจันทบุรีครับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรีจัดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายการประชาสัมพันธ์โดยมีนายวิวัฒน์มหาผลสิริกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดโครงการเพิ่มพูนความรู้และพัฒนาศักยภาพทักษะด้านการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์และอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านรับผิดชอบงานด้านประชาสัมพันธ์สร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนโดยการสร้างสัมพันธภาพอันดีและการพัฒนาส่งเสริมความเข้าใจที่ถูกต้องร่วมกันเพื่อให้เกิดทัศนคติที่ดีซึ่งการประชาสัมพันธ์เป็นกระบวนการสื่อสารสองทางทำให้ประชาชนเข้าใจยอมรับและสนับสนุนช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของหน่วยงานขจัดปัญหาข่าวลือและความเข้าใจผิดโดยการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงเชื่อถือได้มีแหล่งอ้างอิงรับรองโดยสามารถนำข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานภาครัฐเผยแพร่สู่ประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพทั้งช่องทางสื่อมวลชนท้องถิ่นรวมทั้งการใช้สื่อโซเชียลมีเดียประชาสัมพันธ์เชิงรุกยุค สี่จุดศูนย์ ครับ ท่านผู้ชมครับเรามาที่ข่าวของแขวงทางหลวงจังหวัดจันทบุรีนะครับได้มีการลงพื้นที่สำรวจและขุดขยายช่องทางระบายน้ำบริเวณปากทางสไลเดอร์เพื่อเปิดพื้นที่ระบายน้ำในจุดที่มีบริเวณน้ำท่วมเป็นประจำครับ ที่บริเวณปากทางเข้าสไลเดอร์นะฮะถนนรักศักดิ์ชมูลฝั่งขาออกตัวเมืองจันทบุรีตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับนายวิทุรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายวิวัฒน์มหาผลสิริกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายสวัสดิ์เทียมมีเชารองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงจังหวัดหัวหน้างานสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองท่าช้างลงพื้นที่นำเจ้าหน้าที่ทำการขุดลอกท่อระบายน้ำริมถนนปากทางสไลเดอร์ซึ่งเป็นจุดที่น้ำท่วมซ้ำซากน้ำรอการระบายเมื่อมีฝนตกลงมาในแต่ละครั้งจะเกิดน้ำท่วมขังเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเนื่องจากเวลามีฝนตกลงมาเนี่ยน้ำจะไหลข้ามทางหากผู้ไม่คุ้นชินทางเนี่ยขับมาเร็วเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเบื้องต้นนะครับทางแขวงทางหลวงจังหวัดได้มีการนำเจ้าหน้าที่ชุดลอกท่อพักน้ำให้สามารถไหลได้สะดวกนะครับโดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าของที่ชาวบ้านรวมถึงภาคเอกชนใกล้เคียง ทำอำนวยความสะดวกนะครับให้เจ้าหน้าที่ได้มีการดำเนินการได้อย่างสะดวกรวดเร็วครับ เรามาที่ข่าวของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีครับท่านผู้ชมครับได้มีการจัดการประชุมการจัดระเบียบสายและอุปกรณ์สื่อโทรคมนาคมบนเสาไฟฟ้า Kick Off ยี่สิบห้า กันยายนนี้ครับ ห้องประชุมบุษราคำชั้นสี่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีครับนายพิรมหนูกระโทกผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีสั่งการให้คณะผู้บริหารพร้อมด้วยพนักงานตัวแทนจากหน่วยงานทางภาครัฐเอกชนที่พาดสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าและลูกจ้างเข้าร่วมการประชุมจัดกิจกรรมงาน Kick Off จัดระเบียบสายรวมถึงอุปกรณ์สื่อสารโทรคมนาคมบนเสาไฟฟ้าจัดขึ้นพร้อมกัน ยี่สิบห้า กันยายนนี้ทั่วทั้งประเทศเป็นการขับเคลื่อนการจัดการสายอุปกรณ์สื่อสารไฟฟ้ารวมถึงสายโทรคมนาคมเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับซึ่งวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะครับจะมีพิธีเปิดงาน Kick Off จัดระเบียบสายสื่อสารที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนะครับเวลา เก้านาฬิกาได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดงานและปล่อยขบวนรถผู้ปฏิบัติงานซึ่งทั้งนี้นะครับหลังจากพิธีเปิดงานแล้วเสร็จหน่วยงานสายสื่อสารนะครับก็จะลงพื้นที่ปฏิบัติงานจริงติด cable market แต่ละเส้นตามมาตรฐานและข้อกำหนดของกฟผ.ทั้งสายที่ใช้งานและสายที่ไม่ได้ใช้งานโดยใช้สัญลักษณ์ที่แตกต่างกันตามที่กฟผ.กำหนดครับ ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้นะครับคือข่าว My News ของเราประจำช่วงแรกครับเราพักกันสักครู่เดียวดีกว่านะครับช่วงหน้ากลับมายังมีหลายข่าวที่น่าสนใจรอท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ครับ
ถ้าคุณค้าขายหรือทำงานออฟฟิศ เป็นนักธุรกิจ เป็นนักกีฬา เป็นพยาบาล หรือเป็นดารา ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไร แค่เสียภาษีเงินได้ คุณก็มีสิทธิ์บริจาคเงินให้พรรคการเมือง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม เพียงแสดงเจตนาในแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คุณก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาพรรคการเมือง กองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมือง
ตั้มชายผู้ซึ่งดื่มเหล้ามานานแล้วฮะ แต่ก็ยังดูปกติดีนะฮะ งั้นเราลองมาดูตับของตั้มกันดีกว่า ตับก็เหมือนแผนกที่คอยจัดการของเสียที่เข้ามาสะสมในร่างกาย นะฮะสภาพ ยิ่งดื่มมากมันก็จะยิ่ง พัง พังหมดแล้วฮะ ประสิทธิภาพของตับในการจัดการของเสียก็ค่อยๆเริ่มเสื่อม
ใช่
โชคดีที่เข้าพรรษาเนี่ยตั้มเขาวางแผนจะหยุดดื่ม
พิมพ์ลูกอ่ะ
อยู่ในบ้านอะ
สวัสดีครับที่นี่แผนกตับครับ
พักไปมันไม่มีประโยชน์ เราจะเมา
รู้ไหมคะ ตับเป็นอวัยวะที่สามารถฟื้นฟูใหม่ได้ ถ้าแค่คุณหยุดดื่ม ตับสามารถฟื้นฟูใหม่ได้ แน่นอนค่ะ ประสิทธิภาพการทำงานของตับก็จะดีขึ้นด้วย ตับสามารถฟื้นฟูใหม่ได้ ถ้าแค่คุณหยุดดื่ม
เลิกดื่มเหล้าเถิดครับพี่น้อง
ก็บอกเลยฮะว่าตับฟื้นฟูได้ ไหวไหมฮะพี่ตั้ม งดเหล้าเข้าพรรษา สามเดือนนี้ทำให้ได้นะ สู้สู้สู้
ท่านผู้ชมครับเรากลับมาสู่ช่วงที่สองของข่าว My News กันนะครับเรามาที่ข่าวของประชาชนเห็นด้วยกับการพกใบขับขี่ดิจิตอลแทนฉบับจริงนะครับขณะที่ขนส่งจังหวัดจันทบุรีนะครับได้มีการเร่งประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจให้ประชาชนเข้าใจถูกต้องพร้อมกันครับ หลังเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระราชบัญญัติการจราจรฉบับที่ สิบสอง พศ สองห้าหกสอง มีผลบังคับใช้วันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับโดยมีสาระสำคัญก็คือนะฮะเจ้าพนักงานจราจรหรือว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถเรียกตรวจใบอนุญาตขับขี่แต่ไม่มีอำนาจในการเรียกเก็บใบอนุญาตขับขี่ของผู้ขับขี่อีกต่อไปผู้สื่อข่าวนะครับสอบถามไปยังขนส่งจังหวัดถึงการใช้ใบขับขี่ดิจิตอลนางสาวสุรีสิงหรัตน์รักษาราชการแทนขนส่งจังหวัดบอกว่าทางขนส่งจังหวัดได้มีการเร่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบเข้าใจถึงข้อกฎหมายพรบจราจรทางบกฉบับนี้อย่างต่อเนื่องว่าตั้งแต่ ยี่สิบ กันยายนเป็นต้นไปเจ้าพนักงานจราจรไม่มีอำนาจในการเรียกเก็บใบอนุญาตขับขี่ได้แต่ผู้ขับนะครับสามารถใช้ใบขับขี่แบบดิจิตอลให้เจ้าหน้าที่ดูได้เพื่อความสะดวกซึ่งกรมทางขนส่งทางบกนะครับได้มีการสร้างแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า ดี แอล ที ขึ้นมาซึ่งผู้ที่จะสามารถใช้งานได้นั้นนะครับจำเป็นต้องมีใบอนุญาตขับขี่แบบใหม่ที่มี คิว อาร์ Code ด้านหลังบัตรซึ่งหากท่านยังไม่ได้เปลี่ยนก็สามารถไปเปลี่ยนแบบใหม่ได้ที่ขนส่งจังหวัดนะครับเราไปฟังเสียงของคุณสุรีสิงหรัตน์รักษาราชการแทนขนส่งจังหวัดจันทบุรีกันนะครับ
ถ้าสมมติว่าเวลาที่ตำรวจเขาขอดูใบขับขี่ ซึ่งแต่ก่อนเนี้ยเราก็จะยื่นใบขับขี่ให้ตำรวจใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้มีเนื่องจากยุคไอทีเข้ามาใช่ไหมคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ดี แอล ที คิว อาร์ License นะคะ พอเข้าไปก็จะมีระบบการลงทะเบียน นะคะ พอลงทะเบียนปุ๊บเนี่ยข้อมูลจะดึงข้อมูลจากในฐานข้อมูลของกรมการขนส่งทางบก อย่างเช่นว่า คนเนี้ยเขามีใบขับขี่สองอย่างเขาก็สามารถโหลดได้แค่แอปเดียวแอปเดียวนะคะ พอโหลดมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะแสดงใบขับขี่ทั้งสองชนิดเลยที่เรามีอยู่นะคะ
ท่านผู้ชมครับหนึ่งในที่ประชุมนะครับหนึ่งในประชาชนที่มาติดต่อขอรับบริการใบขับขี่แบบใหม่นะก็บอกนะฮะมาตรการดังกล่าวถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนเพราะทุกคนก็พกโทรศัพท์ติดตัวอยู่แล้วและปัจจุบันนะครับการเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ต ไอ ที ยุค สี่จุดศูนย์ ต่างๆก็คล่องตัวมากขึ้นก็ยิ่งชื่นชอบเพราะว่าเป็นคนชอบลืมใบอนุญาตขับขี่นะฮะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของประชาชนผู้มาติดต่อขอรับใบอนุญาตขับขี่นะครับ
ครับผมคิดว่าก็สะดวกดีนะครับก็ปกติแล้วส่วนใหญ่ในส่วนตัวผมอะเป็นคนขี้ลืมกระเป๋าตังค์มากแล้วพอออกไปข้างนอกเนี่ยโดนตำรวจเรียกบางทีโดนปรับหลายบาทเหมือนกันครับ ถ้ามีแอปตัวนี้ มาช่วยเนี่ยจะช่วยผมได้มากเลยครับ
<laughs> ขณะที่ทางด้านของผู้บังคับใช้กฎหมายนะครับพันตำรวจโทชัชวาลรอดคำวงรองผู้กำกับการจราจรสภ.เมืองจันทร์ระบุนะครับการปฏิบัติการจราจรของเจ้าพนักงานนะครับยังคงปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมเพื่อรักษากฎระเบียบวินัยจราจรแต่จะแตกต่างออกไปเพราะว่าหลังจากนี้จะไม่มีการเรียกเก็บใบขับขี่ได้ทั้งใบขับขี่แบบฉบับจริงรวมถึงใบขับขี่แบบดิจิตอลผ่านแอปพลิเคชันของกรมขนส่งทางบกนะครับนอกจากนี้นะครับเจ้าพนักงานจราจรยังอำนวยความสะดวกโดยการคีย์เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของผู้ขับขี่เข้าระบบการขนส่งทางบกเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับหากว่าท่านใดนะครับไม่ปฏิบัติตามก็จะถูกนะครับดำเนินคดีมีความผิดปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทซึ่งผู้ถูกใบสั่งเนี่ยก็สามารถนำใบสั่งไปเสียค่าปรับได้ทุกสภ.ทั่วประเทศหรือไปเสียที่ธนาคารกรุงไทยพร้อมยืนยันยังคงปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษากฎหมายวินัยจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับเราไปฟังเสียงของพันตำรวจโทชัชวาลรอดคันวงศ์รองผู้กำกับการจราจรสภ.เมืองจันทบุรีครับ
ในส่วนของตำรวจนะครับก็การปฏิบัติงานก็เหมือนเดิม มีการตั้งด่านตั้งจุดสกัดเหมือนเดิมกวดขันวินัยจราจรเหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าหลังจากวันที่สิบเก้าไปเนี่ยเริ่มแต่วันที่ยี่สิบเนี่ยไม่สามารถตรวจยึดใบขับขี่แต่มีอำนาจในการเรียกตรวจดูใบขับขี่ไม่แสดงใบอนุญาตขับขี่จะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทการแสดงก็มีอยู่สามวิธี ก็คือ ใบขับขี่ตัวจริง เนี่ยแสดงตัวจริงนี่ใบขับขี่ต้องแสดงสองแอปพลิเคชัน สาม สำเนาใบขับขี่ตามที่ขนส่งตามที่ขนส่งตกลงกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ข้อที่สามเนี่ย ยังยังไม่ได้ใช้ปฏิบัติช่วงนี้ช่วงนี้ใช้ไม่ได้จะใช้ได้สองอย่างก็คือแอปพลิเคชันกับ ใบตัวจริง เนี่ยจะใช้ได้สองอย่างเพราะนั้นเขายัง กฎหมายลูกจะออกภายในวันที่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกสองเนี่ยกฎหมายลูก
ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของเราประจำวันนี้นะครับก่อนจากลาไปเหมือนเดิมนะฮะผมมีข่าวฝากพยากรณ์อากาศกันนะครับ หนึ่งถึงสอง วันนี้จังหวัดจันทบุรีรวมถึงภาคตะวันออกบ้านเราอากาศจะเป็นอย่างไรรับชมไปพร้อมๆผมดีกว่าครับ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงกับมีฝนตกหนักมากบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับรวมถึงภาคตะวันออกในบางพื้นที่ด้วยประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณสองเมตรมีฝนฟ้าคะนองนะครับช่วงไหนมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรครับร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางทำให้ประเทศไทยนะครับมีลมกระโชกแรงและก็มีฝนตกหนักในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก กันยายนนี้อากาศเช่นนี้นะครับทำให้ประเทศไทยตอนบนฝนจะลดลงอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสโดยจะเริ่มต้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนส่วนภาคเหนือและภาคกลางตอนบนจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป ภาคตะวันออกนะครับมีเมฆมากครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรครับ ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้นะครับคือข่าว My News ของเราประจำวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอบพระคุณด้วยนะฮะที่ติดตามรับชมข่าวของเรามาตั้งแต่ต้นจนจบรายการวันนี้กระผมอภิวัฒน์ทิวคู่พร้อมด้วยทีมงานข่าว My News ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกับเราได้ใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิม ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีสวัสดีครับ กำหนดการบำเพ็ญกุศลศพ นางสาววราพรสุขเจริญอายุ สามสิบสอง ปีณ วัดคลองบอนตำบลสนามชัยอำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรี วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา ยี่สิบ นาฬิกา สวดพระอภิธรรมทุกคืน วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบสอง นาฬิกา พิธีสวดมาติกาบังสุกุล เวลา สิบสาม นาฬิกา พิธีฌาปนกิจศพ ณ เมรุวัดคลองบอน บิดามารดาสามีและญาติพี่น้องร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
บริษัท My Cable ที วี จำกัด ประกาศรางวัลผู้โชคดี รับแหวนทองคำและเงินสด ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้โชคดีที่ได้รับแหวนทองคำสองรางวัล ได้แก่คุณบัวฮองอ่อนโสตะ และคุณแสงเดือนวัยหงส์ส่วนผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลเงินสด สามร้อย บาท สาม รางวัล ได้แก่คุณสำรวย สงภูล เอส ที Mansion และร้านข้าวแกงพุงแตก สมาชิกผู้โชคดีติดต่อรับรางวัลได้ที่บริษัท My Cable ที วี จำกัด หลังบขส.จันทบุรีภายใน เจ็ด วัน โดยต้องนำบัตรประชาชนมาด้วย สำหรับผู้ที่สนใจอยากลุ้นรางวัลแบบนี้ทุกเดือน ง่ายๆ เพียงแค่เป็นสมาชิกบริษัท My Cable ที วี จำกัด และชำระค่าบริการรายเดือนครบตรงตามกำหนด เพียงเท่านี้ก็จะได้รับลุ้นรางวัลทุกเดือน และสิ้นเดือนก็จะมีการแจกรางวัลใหญ่อีกด้วย
ลดเร็วเท่ากับลดตายความดีที่คุณทำได้ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการบูรณาการประสานงานกรณีกู้ชีพฉุกเฉินสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ค่าไฟฟ้า กดเพิ่มสถานที่ใช้ไฟฟ้า กรอกรายละเอียดของมิเตอร์ที่ต้องการ เท่านี้ก็ตรวจสอบค่าไฟฟ้าได้แล้วค่ะ และยังสามารถสร้างบาร์โค้ดในมือถือ เพื่อใช้ชำระผ่านจุดชำระต่างๆ ได้อีกด้วย ไม่ใช่แค่การตรวจดูค่าไฟเท่านั้นนะคะ เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้ยังมีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกอื่นๆ อีกเพียบเลยล่ะค่ะ ถ้าอยากค้นหาจุดชำระเงินใกล้ๆ ก็ Touch ที่แสดงสถานที่ชำระเงิน ระบบจะแสดงจุดรับชำระเงินที่อยู่ใกล้เคียง หากผู้ใช้มีข้อแนะนำสามารถแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน แล้วระบบจะส่งข้อมูลไปยังระบบร้องเรียนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในกรณีเกิดไฟฟ้าขัดข้อง สามารถแจ้งข้อมูลจุดที่อยู่ หรือมิเตอร์ที่มีปัญหา มายังระบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ด้วยค่ะ และสำหรับข่าวสารสำคัญเรื่องไฟฟ้า คุณผู้ชมก็รู้ได้ไวก่อนใคร ผ่าน พี อี เอ Mobile Application รวมถึงบอกช่องทางต่างๆ ในการติดต่อกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไว้อย่างครบถ้วนเลยล่ะค่ะ แค่มีแอปนี้แอปเดียว เรื่องไฟฟ้าก็ง่ายขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ กับ พี อี เอ Mobile Application เรื่องไฟรู้ไวแค่ Touch ไปโหลดกันเลยนะคะ วันนี้ขอตัวไปจ่ายค่าไฟก่อนละค่ะ บ๊ายบาย ไปจ่ายค่าไฟที่ไหนดีนะ
ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะ ไปคนเดียวไม่เอาอะขอทำตัวติดกับเธอ ขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะ ทำอะไรก็ยอมอะฉันรับรองไม่ขัดใจ ขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ เพราะฉะนั้นจะยอมตลอดและฉันจะยอมตลอดไป ไม่มีวันจะขัดใจ ขอเรื่องเดียวว่าเธอนั้นต้องรับประกัน ว่าจะไม่ทิ้งกันไป ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะ ไปคนเดียวไม่เอาละขอทำตัวติดกับเธอ ขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะ ทำอะไรก็ยอมนะฉันรับรองไม่ขัดใจ ขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ
มาวิ่งไปสู่สุขภาพที่ดีด้วยกันทั่วประเทศ
กับโครงการหมอชวนวิ่ง
ตั้งแต่สิงหาคมนี้เป็นต้นไปแล้วเจอกันนะครับ